นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอหลังตายแล้ว เอาวิชานี้ไปใช้ได้ตอนตาย นะ วิชานี้ถ้าใครเข้าใจคนนั้นก้าวสู่ความเป็นอริยะ อริยบุคคลรู้เรื่องนี้รู้เรื่องที่ควรรู้ ปุถุชนไม่รู้เรื่องนี้ และปุถุชนไม่อยากฟัง แต่อริยบุคคลอยากจะฟัง เพราะอริยบุคคลเห็นโทษทุกภัยในการเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเราก็มีความแก่เจ็บตายเป็นเบื้องหน้า นะ แปลกไหมคนในโลกเนี่ยล้วนต้องตายกันหมด แต่ วิชาส่วนใหญ่ในทางโลก ไม่เคยสอนวิชาแก้ตายใช่ไหม มีศาสตร์แก้ตายไหมโยมเคยเรียนไหม ปริญญาเอกว่าแก้ตายทำยังไง นะ จะว่าวิชาหมอแก้ตายหมอก็ยังตายนะ ตกลงเราก็ยังแก้ตายไม่ได้นะ แต่อริยสัจสี่เนี่ยแก้ตายได้ นะ เป็นวิชาที่แก้ปัญหาความตายโดยตรงเลย